ครับ
ต่อไปนะคะน้องบอยก็จะหอมแก้มน้องเฟิร์นค่ะ
หอมแก้มนี่ล่ะ
ขยับไปใกล้ๆเลยค่ะ
เอามา
ข้างละ500,000มาได้บอย
ค่ะ
เอาอะไรบอย
ช่างภาพพร้อมนะคะค่ะน้องบอย
ครับ
หอมแก้มน้องเฟิร์นค่ะค่อยๆหอม
จ้าโอ
มือด้านหลังโอ้บกอดด้วยนะคะ
เอออย่าหายเด้อวางติบอย
น้องเฟิร์น
หายหาย
น้องเฟิร์นหันหน้ามาหาน้องบอยแล้วก็
หูเด้อ
โอ้โห
น้องบอย จูบที่หน้าผากครั้งหนึ่งค่ะ
อ้ายเห็นหยังก็อย่าด่าเด้อวางดิบอย
เป็นภาพที่ประทับใจมากเลยค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวยครับสวยงามครับ ครับผ มโอ้
แล้วในพิธีมั่นหมายวันนี้นะคะก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะอย่างสมบูรณ์ตาม
ครับผม
มอบเด้
ประเพณีไทย ก็จะเหลือ มอบเงินนะคะ
ค่าสินสอด
ค่าสินสอด
วางค่าสินสอด
ค่าสินสอด ค่ะ เดี๋ยวในขณะนี้ก็ขออนุญาตถ่ายภาพรวมก่อนนะคะ
บอยบอยกับเพื่อนเราก็ไปมอบ